การตรวจสอบตู้ MDB เบื้องต้นเมื่อ circuit breaker trip กรณีที่มาตรวจสอบหน้าตู้ MDB นะครับ แล้วพบว่าหลอด แอล อี ดี ที่แสดงสถานะติดทั้ง สาม หลอดปกติ และดิจิตอลมิเตอร์แสดงค่าแรงดันไฟฟ้าปกติ ซึ่งจะมีค่าระหว่าง สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ และ main circuit breaker อยู่ในสถานะ on ปกติ และอาจจะมี circuit breaker ย่อยลูกใดลูกหนึ่งนะครับ อยู่ในสถานะทริป โดยการโยกของเบรกเกอร์นั้นจะอยู่ตรงกลาง ดังตัวอย่างนี้นะครับ แสดงว่าไฟฟ้าที่จ่ายให้ตู้ แอล พี แอล นั้นอาจจะมีการลัดวงจร หรือการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับ เบรกเกอร์จึงทริป โดยสถานะของ circuit breaker จะมีอยู่ สาม สถานะนะครับ สถานะแรกคือสถานะ on การโยกของเบรกเกอร์นั้นจะอยู่ในสัญลักษณ์ขีดเส้นตรงครับ สถานะ off นะครับ การโยกของเบรกเกอร์นั้นจะอยู่ในสัญลักษณ์วงกลม และมีตัวอักษร off แสดงที่ circuit breaker ครับ และสถานะ trip นะครับ การโยกของเบรกเกอร์นั้นจะอยู่ในสัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมครับ ถ้าเบรกเกอร์อยู่ในสถานะทริปนะครับ และต้องการ on เบรกเกอร์ขึ้น การดันก้านโยกของเบรกเกอร์ไปในตำแหน่ง on นั้นจะไม่สามารถทำได้ครับ จะต้องทำการดึงก้านโยกของเบรกเกอร์มาในตำแหน่ง off ก่อนนะครับ แล้วจึงดันก้านโยกของเบรกเกอร์นั้นขึ้นมาตำแหน่ง on ครับ แต่ถ้า on เบรกเกอร์แล้วนะครับ เกิดทริปอีก แสดงว่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่จุดใดจุดหนึ่งครับ แนะนำให้ off circuit breaker ไว้ก่อนนะครับ และติดป้ายกำกับที่เบรกเกอร์ว่าชำรุดเพื่อความปลอดภัยครับ หลังจากนั้นนะครับให้แจ้งช่างไฟฟ้าที่มีประสบการณ์เข้ามาตรวจสอบและแก้ไขต่อไปครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.